ไปเด้อไปเด้อ โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสู่คนเบิดสุหมองสุบอนเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศหรือต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องคอปเตอร์อีกแล้วมื้อนี้ก็ได้ มาพบมาพ้อกันกับตอนชีสวยๆแน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อเช้านี่ก็ อ่าแม่น้องคอปเตอร์ก็ลง ตักบาตรทำบุญอยู่ทางบัตรพุ่นแหละเนาะหาก็ขึ้นมา หาขึ้นมาตอนนี้ก็ประมาณ สิบโมงแล้วเนาะก็เลย มาซักผ้าซักแพรแล้วพี่น้อยพอดีทางพ่อน้องคอปเตอร์เพิ่นเอาไอ้ต้าถ่าเนาะเอาน้องต้าถ่ากะขึ้นมาบ่เห็นเพิ่นสงสัยสิไปเมื่อดินเฮือนหญ้าพี่น้อย เพราะว่าทางหญ้าเพิ่นก็บ่ค่อยแข็งแรงเพิ่นบ่สำบายเนาะ แล้วก็สิแมงเตอร์ซักผ้าซักแพรแล้วก็สิเมื่อเยี่ยมเบิ่งทางเพิ่นนั่นแหละแล้วก็เมื่ออ่าไปนำเบิ่งไอ้ต้าว่าอยู่พุ่นบ่หรือแนวใดเนาะ ตอนนี้ก็สวยเลยแมงเตอร์ก็ซักผ้าซักแพรแล้วเรียบร้อยเลยเนาะก็สิไปเบิ่งพุ่นแหละ แล้วก็ไปทำไทยทางสาวโสดเฮาเนาะก็คืออ่าสาวนางพี่น้องเอ้ยอานางหั่นแหละเนาะ เป็นทางน้องของพ่อไอเตอร์หั่นแหละที่แมงเตอร์ถ่ายคลิปไปมือก่อนๆนั่นแหละ จะเป็นอย่างไรเลยค่ะคือได้ยินว่า อ่ามีหลายๆช่องเข้าไปถ่ายเนาะทางช่อง YouTube เข้าไปถ่ายก็ มี คือได้ยินข่าวว่าเพิ่นมีข่าวดีได้เอ่อมี เอฟ ซี หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีได้ซื้อโทรศัพท์ให้ทางน้องเพิ่นเนาะเดี๋ยวเป็นจังไดก็เฮากับไปเบิ่งไปส้มน้ำกันพี่น้องเอ้ยเนาะไปถามไทยข่าวข่าวเพิ่นก่อนหลังจากมื้อนั้นก็บ่ได้เมื่อดินเลยแม่น้องเตอร์ก็สองสามมื้อแล้วเนาะโดยโอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวกลับไปเบิ่งไปส้มน้ำกันอยู่ทาง พุ่นแหละเนาะเฮือนยาน้องเตอร์พุ่นแหละจักเพิ่นชิวเฮือนหรือบ่ไปให้ไปหน้าแล้วบ่จักเนาะเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วบ่หรือแนวใดแต่ทางแม่น้องเตอร์นี่ก็ยังบ่ได้เกี่ยวพี่น้องเอ้ยอีกจัก อาทิตย์พุ่นแหละเนาะอาทิตย์กว่าๆพุ่นแหละสิได้เกี่ยวฟังเบิ่งอีกพุ่นแหละฟังไปเรื่อยๆเนาะอีกจัก
เฮ้ย
อาทิตย์
แม่
กว่าโดย
แม่เต้นแล้วเกี่ยวข้าวแล้วแม่เต้น
โยวะแม่เปียวนะ <laughs> แม่เปียวเกี่ยวข่าวได้เตอร์วะ ข่าวได้สู้ก่อนวะเราเกี่ยวก่อนนะโดยเนาะ อืมเตอร์ก็เตรียมตัวถ่าอยู่ใส่กระบูดยังผลไว้ตกกลับไปสบายดีนะลูก
กระบูด สบายดี
ไปเดี๋ยวสิพาไปทางเฮือนยายเตอร์พุ่นแหละพี่น้องเลยเนาะ ซักผ้าซักแพรกันแล้วเลยไปก่อนมันไปหาเบิ่งก่อนไปน้ำเบิ่งก่อนแล้วก็ไปเยี่ยมเบิ่งทาง ย่าเพิ่นเลยเนาะพุ่นน่ะตากผ้าเปื่อยอยู่ ไปเดี๋ยวไปพบไปพบกันอยู่พุ่นแหละ พุ่น
กับน้องกับป้ามากับเลยที่
<laughs> ตัดผ้ามากับซี่เดินกว้างให้หน่อยเตอะบ่แม่นเดินนะพี่น้องเดินใกล้ๆกันเลยเนาะ บ่มีคนอยู่เฮือนใช่ไหมจัง ชะม้อยอยู่เราไปหน้าแล้วจ้า
ไปเพื่อนอา
อย่าไปอยู่เพื่อนอาพุ่นบ่ เอิ้นมึงหน่อยย่าเสีย เอิ้นดู
อันนางเอ้ย
ผมมีคนอยู่เพื่อนไปใช้ลงเมืองนุ่มพุ่นไปใช่ปะอย่ามาอยู่เพื่อน อัน อาพุ่นจักอยู่ลุ่มพุ่นจัก ไปเดี๋ยวลงเมืองอยู่ลุ่มพุ่นพี่น้องเอ้ยอย่าเพิ่นอยู่ เพื่อนอาเพิ่นอยู่ทางหน้าพุ่นจักเนาะไปเบิ่งก่อน บ่อยู่ป้าต้องเพิ่นมาอยู่ทางพี่พี่น้องเอ้ยเพราะจังขึ้นเฮือนเพิ่นเมื่อกี้เนี่ยบ่เห็นคน สมอยอยู่มาอยู่ทางเถียงหน้าน้อยเพิ่นพี่ ลงมาอยู่ทางเฮือนอาพี่เนาะอ้ามาพ่อพาเข่าวพอดีบัดนี้ ข้าวกับสังเด้ โดยสบายดีเด้อ กินข้าวพี่น้องเอ้ยมากับพ่อพาข้าวเลย โดยอันนี้คือปูน้องเตอร์เพิ่นเนาะอันนี้กับย่าพี่น้องเอ้ย มาหลายเทื่ออยู่กับประเทศไทยพี่ให้น้องเบิ่งจักเทื่อเนาะมามื้อนี้ก็มาเปิดคลิป <laughs> นี่ข้าวกับพี่ช้างอ่ะนะ
แกงหอย
อ๋อแกงหอยต้มกบเรื่องไง
จบกบเลย
ใช้งาไว้กินบ่จ้ะ
หมดแล้ว กินละ
อืม
กินต้มกบ
กินได้กินได้ก็มา เป็นที่ใด อาการ ดีขึ้นแล้วบ่เป็นไข้เป็นหนาว
ดีขึ้นแล้วเช้าแล้ว
โดยเพิ่นเป็นไข้พี่น้องไงย่าก็บ่ค่อยแข็งแรงเนาะมาเยี่ยมเพิ่นอยู่แต่ก็ไปถ่ายพี่น้องเบิ่ง
เออ
มามื้อนี้ก็มา
เยี่ยมเช้าแล้ว
เอ่อ ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้เห็นนำกันเนาะนี่ก็คือทางแม่ของพ่อน้องเตอร์เพิ่นเนาะกับปูน โอ้ยคือว่าคือเห็นแพทย์ซักอัน ยางัวเมื่อกี้นี่งัวเป็นคืองัวฮะบ่ งัวตายอีกบ่
เออตายแล้วสองตัวคน
อ่า งัวเราก็ตายคือกันพี่น้องเอ้ย เนาะงัวยาน้องเตอร์เพิ่นก็ตายงัวเฮากันเหลือตัวเดียวบาดนี้ ตายเบิดเลย มานำน้องต้าเพิ่นโดยขึ้นมาลูก มานี่น้ำยาพี่
เอ้ยมันย่างหัวอย่างนี้แล้ว
มืดเนาะ แม่นแม่ดงวัดเมื่อเช้านี่พี่น้องเอ้ยก็เลยให้พ่อเพิ่นพามาเล่นก่อน
ขึ้นมาลูกล่ะ ขึ้นมาลูก
แล้วจะตามมา
อยู่ลุ่มหันนะ
ไปไปขึ้นขึ้นไปลูกยันตกไป
ขึ้นมาลูกล่ะขึ้นมา
ขึ้นน้ำยาเด้อ
ขึ้นมาลูกมา
มากินน้ำอ่ะ
เออแม่ก็ขึ้นอยู่ดอกไปไปไป
เออแม่ก็ขึ้นอยู่เจ้าแม่จกเทียงให้
ขึ้นอยู่
เจ้าแม่จกเทียงให้ขึ้นมาลูกล่ะ
ตกเถียงนะนี่ ตกเถียงนี่นี่ปะ
งานน้อยไอ้นี่อ่ะเบิ่งแน่ ของไผ่เนี่ย
ยังไม่ได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำติ
ยัง
ไก่ชี้ช้ำกันเลยเนาะน้ำหน้ากะหากำลังสีเดืองพี่น้องเอ้ยช้ำกันนี่แหละ
หน้าเขาเดือนเดือนนี้อยู่
เลย ไม่ได้เกี่ยวง่ายมันเนาะ
เดือนไม่ได้บ่ได้
ใกล้แล้วติ
ของมัน
ไอ้ตาสบายดีเด้อบ่ลูกสบายดีด้วยฮะ
สบายดี
มาดิ่นกับบ่เมื่อจักเทื่อนี่แม่มานำสบายดีด้วย สบายดีกล้องได้ไหม อ้าถ้ากินยังอิ่มแท้น่ะกินข้าวน้ำปูบ่นังข้าวน้ำยาบ่
กินข้าวบ่
เออ ตกเลยลูกตกเลย
คนกินข้าว
โอ้ยแซ่บเนาะ
กินบ่ข้าว
กินได้ข้าวนะ
น้ำตก
น้ำมาใช้น้ำเปล่าเลยลูก
น้ำได้หนุ่มน้ำเปล่าได้นะ
น่ากิน
เงินครบ
อืม เอากินกินกิน
อ้าวนักพุงยานี่เอา
ตกไอ้ลูก เฮ็ดเฮ็ดให้พ่อเอาให้ให้พ่อเอาให้
เอา กินโลด
มามาพอให้มา
ขาคุณหันคนน่ะ
งานกินอยู่
ขาคุณ โลยาเลย
ตามัน
คุ้มเพลงกินกินกิน
กินอยู่บ่ข้าวจะกินข้าวกันยังสามมื้อนี่
กินครับนั่นแหละ
อืม
ต้องปุ๊บจะคืน เอ็นคืนนี่กะคนน้ำต้มตนฮะ ทำเดียวบ่
แซ่บอยู่ติกินข้าวกินน้ำกันติ
แซ่บอยู่
เออ กินลูกระวังก้างมันเด้อระวังกระดูกมันเด้อคาคอได้
อืมเก็บลงนี่ลูกเด้อ อืมอืม เก็บลง ก้างนะ
กินกิน หันไปทางไหนบัดนี้เอาปีกทางแล้วก่อนพี่น้องเลย อ่ะ
มา
ใช่ลูกสบายดีเด้ยังไม่สบายดีเลยนี่ไหม
สบายดีเด้
เออสบายดีเพิ่นแรกก็บอกเพิ่นมากินต้มกบน้ำเนาะ
สบายดีเด้ มากินต้มกบเด้อจ้ะ
สบายดีเด้
โอ้ยสบายดีก็สบายดีดอก
มาดีช่างตัวบนมือ
เออ
ว่าอยู่ซื่อ
กินหอยเบิ่งมาพอให้ลูก
เอากินกินข้าวน้ำยานี่บ่ มานำเพิ่นว่าสินำเมื่อกินข้าวพี่น้องเลยเนาะมาแต่ขึ้นลงมาแต่ใส่บาตรเราบ่เห็น
หืม
เลยมาหานำเพิ่น
อ่ะ
หอยจอยหอยดีมาให้แต่หึง
กิน ต้มกบ
ว่ามาเนี่ยยาเลยอยากกินน้ำเอาน้ำยาไปเอาน้ำยาไป ไปเบิ่งเนาะ
อืม
พุ่นน่ะอ้างัวแล้วก็ยืนกุลุกเด้อยู่บางเนี่ยมันอันบ่กินหญ้าบัดนี้
อืม
งัวหญ้าน่ะเห็นบ่
โตก็ได้ดีก็ได้
ห่านโอ้ยพี่น้องเอ้ย
นักชมเจ็ดนอนนั่นก็ได้
มีแต่งัวเป็นเนาะ ตายไปได้โชคโตแล้วว่ะ
เจ็ดเป็ดโตคนได้
พุ่นน่ะ ใช่ว่าเป็น งัวก็ได้
โอ้เขา
ช่างเป็นเนาะมันบ่กินหญ้าบ่
บอกคนกินเลย
มันบ่กินหญ้ามันเป็นไข่บ่เนาะเป็นหยังเด้
ไหน
งัวป่วยงัวโซ่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่ว่างัวทางใด
ตัวนั้นบอกกินจะรีตัวเว้ย
อืม ยืนกุกเรอยู่ไอ้ตามแน่นอนอยู่กับมี งัวหญ้าน่ะ ปุ่นปูแล้วก็บ่ได้อยู่ได้พี่น้องเอ้ยนะสิไปหาปูหาปลาได้เลย พายของพายเฮไปเลยพุ่นน่ะ มาปกติก็บ่ค่อยเห็นแล้วดอกเราบ่ได้ค่อยอยู่เฮือนปูนี่กันเนาะ ปูมาอยู่เฮือนบ่เห็นเพิ่นพี่น้องเพิ่นมาอยู่เฮือนลูกสาวเพิ่นอยู่ลุ่มพี่เนาะ โดยแมงเตอร์ก็สิมาถาเบิ่งทางสาวโสดเฮาก่อนมื้อนั้นก็ได้ มาถามข่าวข่าวเพิ่นก่อน <laughs> ว่าเป็นจังใดเนาะคือได้ยินข่าวว่าเพิ่นมีข่าวดีแน่พี่น้องเอ้ย ทางอัน สาวนางเพิ่นเนาะหรือว่าอานาง อยากเป็นจังใดจังใดเพิ่งมาถามข่าวข่าวเพิ่นก่อน พุ่นนั่งน้ำยาเพิ่นเด้อดีน้ำมานางก็เด้อโดยสบายดี
โดยสบายดี
งาน บ่ได้มาดิ่นน้ำกระแตมื้อนั้นเป็นจังใดเนาะคือได้ยินข่าวว่ามีอ่าทาง เอฟ ซี เพิ่น ซื้อโทรศัพท์ให้บ่
โดย
แม่นได้โทรศัพท์ใหม่เนาะกะ
โดย
อ่ามีทางใดอยากอันนั่นกับน้องเพิ่นก็คือสิสะดวกสบายแหละบัดนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> บ่ได้ไปทางไหนบ่มื้อนี้
โดยบ่ได้ไปทางใด
แม่นเนาะมื้อนี้ก็สิบดแน่ได้พี่น้องเอ้ย
โดย
เนาะคือสิฝนสิตกนี่แหละข้าวน้ำก็ยังบ่ได้เกี่ยวบ่
ยังบ่ได้เกี่ยวข้าวยังบ่แก่ เขายังบ่สุก
เป็ด <laughs> ข้าวยังบ่สุกคือกันในอำนาจกันเนาะอีกสักพักหนึงพุ่นแหละประมาณ อันอาทิตย์กว่าบ่
เบิดสองทิศสองทิศ
เนาะประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ย หน่อยบ่ได้ลงใส่บาตรบ่เจ้ามื้อเช้านี่
ลงอยู่
<laughs> อันได้โทรศัพท์มาจากอันทางใดเด้เนาะทางเอฟ
ช่อง
ซี ทาง
พังไทย
ช่องช่องใดเด้เนาะ
ช่องสาวบุญมา
โดยอ๋อเนาะต้องขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นพี่น้องเลยที่ ได้โทรศัพท์มาให้น้องนางเนาะก็
โดย
สิสะดวกสบายแน่ๆบัดนี้ ปกติเพิ่นก็มีเคยมีอยู่ก็ มันก็ อันเพพี่น้องเอ้ยบ่ค่อย ได้ใช้เนาะบัดนี้ก็ใครแน่อยากติดต่อมาหาเพิ่นก็ได้สะดวกสบายแจกเฟซได้บ่
โดยแจกแล้ว
อ่าชื่อว่าจังไดเด้เนาะ
ชื่อเพชร ชื่อนางน้อย เป็นภาษาไทย
อ๋อ ภาษาไทยบ่
โดย
โดยนางน้อยเป็นจังไดความรู้สึก
ก็รู้สึก
ได้ของ <laughs> ได้ของจากอันผู้ใหญ่เพิ่น
ดีใจ รู้สึกดีใจตื่นเต้น
บ่เคยได้เนาะ
โดย
เฮาก็บ่เคยได้พี่น้องเอ้ยบ่คิดว่าเพิ่นสิมาซื้อโทรศัพท์ให้แบบนี้เนาะก็ดีมุกดีใจ
โดย
เพิ่นก็ได้ แมงเตอร์ก็ดีมุกดีใจนำเพิ่นเนาะ อัน อันหลังจากที่เอื้อยมาถ่ายมื้อนั้นก็มีหลายช่องเข้ามาหาอยู่บ่ทาง YouTube อัน
โดย
เฮา
หลายช่องแต่ว่า
<laughs>
บ่ฮู้บ่ฮู้ชื่อช่องเพิ่น
โดยหลายคนอยู่เนาะเพราะว่าบ้านเฮาก็มีอันช่อง
โดย ยูทูบเบอร์หลาย
YouTube หลายพี่น้องเอ้ย
โดย
แม่นแต่แม่นเตอร์ก็บ่ได้ไปแบบอันสายทั่วไปพูดแหล้วเนาะแต่ก็บ่ได้ออกนอกออกหน้าถ่ายไปน้ำเพื่อนน้ำชาติซื่อพี่น้องเอ้ยแต่ ทางอัน เพิ่นได้โทรศัพท์กับช่องสาวบุญมาเนาะ
โดย
โดยทางผู้ใหญ่เพิ่นจากฝั่งไทย ก็โทรมาคุยกับน้องเพิ่นได้บัดนี้พี่น้องมีหยังก็ ปรึกษากันได้เนาะ
โดย
โดยโทรมาเว้ามาคุยกันได้เพราะว่าเพิ่นก็มีโทรศัพท์แล้วก็สะดวกสบายแน่บัดนี้ กินข้าวกินน้ำหรือบ่มื้อนี้
โดยกินแล้ว
กินข้าวกับหยัง
ข้าวกับแกงหอย
<laughs> กับแกงหอยพี่น้องเอ้ยเนาะ เออแมงเตอร์ก็มามื้อนี้ก็บ่มีหยังดอกมาเด่นน้ำเพิ่นคือเก่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ยมาเด่นน้ำย่าไอเตอร์เพิ่นแน่แล้วก็มาถามข่าวข่าวทางน้องเพิ่นแน่เนาะก็เห็นทางเพิ่นเอาลงทาง
โดย
YouTube หั่นแหละว่า น้องเพิ่นได้มีผู้ใหญ่ซื้อโทรศัพท์ให้ก็มาแสดงความยินดีน้ำเพิ่นดีใจน้ำเด้อ
โดย
<laughs> เนาะดีมุกดีใจน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย จักใช้โทรศัพท์ใหม่เพิ่นก็เบิ่งหั่น <laughs> เทื่อแม่น้องเตอร์ได้น้ำจักบ่
นี่โทรศัพท์ใหม่ โดย
เด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งขอบายเบิ่งแน่
โดย
<laughs> ไอ้สิแม่นรุ่นใดเนาะ
รุ่นซัมซุง
เออ ได้โทรศัพท์ใหม่พี่น้อง เนาะคุยกันสะดวกสบายบัดนี้
โดย
โดย พอติดต่อหาเพิ่นได้เนาะโดย
โดย
ไปลงเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังบ่มื้อนี้
มื้อนี้ยังบ่ได้ลงมื้อนี้ถ้าลงตอนแลงตอนเช้าเราลงใส่บาตรเลยเด้อย่าเลย
อืม แม่นเนาะมื้อเช้านี้ก็ลงตักบาตรพากันลงวัดพุ่นแหละพี่น้องแมงเตอร์ก็หาก็ขึ้นมาแต่วัดแต่ว่า
โดย
เลยขึ้นมาแล้วก็ มาดิ่นนำทางย่าเพิ่นแน่แล้วก็มา ถามข่าวข่าวทาง อันสาวนางเพิ่นนี่นะเนาะหลังจากมื้อนั้นก็แมงเตอร์ก็บ่ได้มาเลย สิมามื้อนี้แหละ ก็มาถามความรู้สึกของเพิ่นนี่แหละเนาะว่าเพิ่นได้เครื่องได้ของกะรู้สึกแนวใดหั่นน่ะดีมุกดีใจเนาะ
รู้ โดย
โดย
ตื่นเต้น
<laughs> ขนาดแม่เตอร์ไปได้น้ำเพิ่นยังดีใจพี่น้องเลย <laughs> โดยตื่นเต้นดีใจคือกันแหละพี่น้องเลยเนาะ โดยบ่มีหยังลาดอกน้องลาเลยบ่รบกวนลาดอกเนาะเพราะว่าเอื้อยกะมาดิ้นได้ซื่อนี่แหละถ้าน้องมีเวียกก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเอาเด้อเฮ็ดเวียกอันของน้องนั่นแหละบ่ได้รบกวนลาอย่าว่ามีเวียกไปเฮ็ดแน่
โดย โดย
โดยไปนั่งดิ้นทางน้ำยาพุ่นแหละเนาะเอาสบายดีน้องน่ะ
โดยสบายดี
โดย เข้ามาเบิ่งสวนเราได้บัดนี้พี่น้องเอ้ยมาหารักของเราได้บัดนี้ เบิ่งหุ่งก่อนเด้อ หาลักหุ่งก่อน โอ้ตัว หุ่งดกแท้นี่ มาหุ่งพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะอ้าตัว แต่ต้นมาหุ่งเนาะ หมากยาวแท้ มาบ่ได้มาชื่อเด้มาหา อันรักน้ำได้นี่ อู้ย ผู้ เห็นอยู่บ่ พี่น้องเอ้ย มาหุ่งกันเนาะอ้านะ ทั้งโลกกันเลย มันชุกก็มีนี่ หุ่งเพิ่น มามือ ปิดหุ่งแล้วก็ อุ้ย หุ่งชุกพี่น้องเลย ชุกคาต้นเลย อืมกระปุกหุ่งเนาะเป็น ป่าอยู่ ต้นนี้ก็ได้ เขาเพิ่นก็ยังบ่พอเกี่ยว ก็สีราวๆเดียวกับหน้าแม่น้องเตอร์แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ซ้ำกัน ยัง กำลังสิกบ ทำหุงสุกหนึ่งเนาะ หลายอยู่ เตอร์กะเอาของเราหน่อยหนึ่ง โอ้ยงัวเรากับพี่น้องเลย แต่งัวเป็นงัวตายคือกัน ป่วยโซ่งัวกันเนาะ จะเป็นน้ำช่วงยัง เนี่ยเดือแต่งัวน้อยแล้ว ตายไปได้สองตัวมือเศร้านี่แล้ววะ แม่มันตายเลย เหลือแต่ลูกมันกู อีกตัวหนึ่งก็นอนพุ่นอะ จะขี่รอดบ่รอดพี่น้องเลย นอนรวดอยู่ อันนี้สิเป็นทางเฮือนลูกสาวเพิ่นเนาะแล้วก็ลงมาอยู่พี่ ใกล้ทงไห้ทงนามาเลี้ยงงัวเราเดี๋ยวเดินมันเป็นเดินกว้างแน่ ก็เลยพากันลงมาอยู่พี่แล้ววะเนาะเมื่อกี้นี่แมงเตอร์ผ่านลงมาจาก เฮือนเราบ่เห็นนะพี่น้องเอ้ยก็เลย มาเล่นน้ำเพิ่นอยู่พี่ นี่จะยืนเจ้าอยู่ตัวนี้ก็ได้ตัวน้อยนี่ก็ ไปโอเคนะสาวพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้กับบุมีอย่างไรเนาะ มาถ่ายอ่า นำลูกสไตล์ มาเด่นเฮือนแม่ย่า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องก็ได้กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องคอปเตอร์คือเก่าเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปอีกเนาะสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยพบกันคลิปหน้าเด้อสบายดีประสุขสุขคน